หลังจากที่เรามาเปลี่ยนชุดตัวโช้ค
Old man emu full set เลยครับ
ของของ Old man emu full set เนี่ยชุดนี้เนี่ยมีการเกาะถนนดีมากอีมูเนอร์แมนดีจริงๆครับให้เข้ามาที่อุบลเซอร์วิสนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับและเป็นราคาที่ไม่แพงนะครับ
ครับ ไม่แพง
จับต้องได้
สวัสดีครับผมอาจารย์นุบลเซอร์วิสนะครับผมวันนี้ผมก็ทำรถคันนี้เสร็จนะครับ Toyota Fortuner นะครับวันนี้มีโอกาสนะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับจากเฮียจรินนะครับเจ้าของรถนะครับ วันนี้นะครับมารีวิวนะครับอารมณ์ความรู้สึกในการใช้ ชุดช่วงล่าง Old man emu นะครับคันนี้ full set นะครับโอเคครับตอนนี้พบกับเฮียจรินนะครับผมโอเคสวัสดีครับเฮียครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากใช้รถคันนี้ผมทำให้นะครับเป็นยังไงบ้างครับจากโช้คตัวเดิม
จากเดิมเนี่ยรถค่อนข้างโคลง
โครงนะครับ
แล้วก็มีการสะท้านมากขึ้นเวลาขับขับทางทางถนนที่มันไม่เรียบ
ครับผม ไม่เรียบ
มีคอมีหลุมมีบ่อพวกเนี้ย
ครับ
มันจะมีอาการโยก
โยก
แล้วก็มีการสะเทือนขึ้นมาถึงห้องโดยสารถึงตัวเราด้วย
ห้อง ครับผม
บอกตรงว่าปวดเอวเลย
ปวดเอว
ปวดเอวตลอดเลยครับ
มันมันมีอาการกระเด้าไหมครับกระเด้าไหมฮะ
โอ้ ไอเรื่องกระเด้านี่ไม่ต้องพูด แรงแรงมากครับแรงมาก
แรงใช่สำหรับโช้คตัวเดิม
ตัวเดิมครับ
ตัวเดิมครับผม
อ่าทีนี้หลังจากที่เรามาเปลี่ยนชุดอ่าตัวโช้ค
ของ
แล้วก็ตัวคอยสปริงด้วย
Old man emu full set เลยครับ
ของของ Old man emu full set เนี่ยชุดนี้เนี่ยอาการทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
บอกตรงๆว่าหายไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
หายไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผมแล้วก็แล้วก็รถเนี่ยมันสูงขึ้นมันเป็นยังไงบ้างครับคือเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันสูงขึ้นจากเดิมแน่นอนครับตัวนี้
ทีนี้อ้าว คือเดิมเนี่ยคิดว่าเวลารถมันสูงขึ้นเนี่ยการทรงตัวจะมีปัญหา
ครับ
แต่กลับตาลปัตรไปว่าอ้าวรถสูงขึ้นกับขับดีกว่าเดิมมีการเกาะถนนดีมากนะครับนึบแน่นเข้าโค้งนี่สบายเลยครับไม่มีปัญหา
ครับ ครับผม
นั่นแหละ
โอเคแล้วก็ เฮียฝากผู้ที่ใช้รถตัวนี้หน่อยครับว่าตัวนี้คือการันตีว่าดีแน่นอน
แน่นอนครับรับรอง
ดี รับรอง
อีมูเนอร์แมนดีจริงๆครับสำหรับแล้วก็อยากให้ทุกคนนะที่สนใจในช่วงล่างของ
ดีจริงๆ
Old man emu ตัวนี้นะครับให้เข้ามาที่อุบลเซอร์วิสนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับตัวผมเองประสบมาแล้วครับตอนนี้เปลี่ยนมาแล้วกลับมาดีดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชุดเดิมทิ้งหมดไม่เหลือเลยครับตอนนี้ Old man emu จัดเต็มครับตอนนี้โอเคครับและเป็นราคาที่ไม่แพงนะครับจับต้องได้
ตัดไปนะครับผม ไม่แพง จับต้องได้นะครับ
และคุณต้องประทับใจแน่นอนครับ
ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเฮียจรินมากนะครับที่มารีวิวผลิตภัณฑ์ดีๆของ
ได้
Old man emu นะครับผมสนใจผลิตภัณฑ์นะครับติดต่ออาจารย์นุได้นะครับผมดูแลเองทุกอย่างนะครับสำหรับรถเฮียแล้วก็รถทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำช่วงล่างนะครับผมอาจารย์นุดูดูแลเป็นพิเศษให้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเฮียจรินมากครับผม
ได้ได้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ